คุณเคยสงสัยไหมครับว่าอากาศเนี่ยมันก็น่าแปลกดีนะ คือตรงพื้นดินเนี่ยแรงโน้มถ่วงก็หนักสุดๆ ใช่ไหมครับ แต่ดูอากาศสิ ลอยไปลอยมาสบายใจเฉิบ ไม่เห็นจะตกลงมากองที่เท้าเราเลย แต่พอคิดกลับกัน ไอ้ที่อยู่สูงสูงสูงขึ้นไปนู่นเลยนะ ตรงขอบบรรยากาศที่แทบจะไม่มีแรงโน้มถ่วงแล้วอะอ้าวทำไมตรงนั้นมันไม่ลอยฟุ้งจนหลุดออกไปนอกโลกเลยล่ะ มันน่าจะหลุดไปง่ายกว่าตรงนี้อีกไม่ใช่เหรอ ทำไมอากาศมันไม่หายไปจนหลดโลก หรือว่ามันมีขอบใสๆกั้นไว้จริง ๆ เหมือนที่เราเคยเขย่า snow globe เล่นตอนเด็กๆกันนะ มันเป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ ครับผม สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Pa-kodkarn พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปล้วงลึกถึงแก่นของปรากฏการณ์รอบตัว ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันจะว้าวซ่าได้ขนาดนี้ อยู่กับผม host คนเดิมคนนี้ที่จะมาโม้ให้คุณฟังในวันนี้ครับผม และแน่นอนครับ ก่อนที่เราจะออกเดินทางไปไขปริศนาสุดปั่นในวันนี้ ก็ขอแรงใจจากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่าน ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และถ้าใครใจดีมีฐานะ ก็ donate ผ่านปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นค่ากาแฟให้กับทีมงานตาดำๆของเราได้นะครับผม ทุกการสนับสนุนของท่านคือพลังให้เราไปสรรหาเรื่องเจ๋งๆ แบบนี้มาเล่าให้ฟังกันอีกครับ เอาละพร้อมจะไปไขปริศนาสุดย้อนแย้งนี้กันหรือยังครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ ผมจะขอเปรียบเทียบเรื่องราวทั้งหมดนี้เหมือนกับสนามเด็กเล่นพลังงานสูงครับ สมรภูมิที่ 1 สนามเด็กเล่นสุดแออัดที่ผิวโลก ลองนึกภาพสนามเด็กเล่นนะครับที่มีเด็กๆ ซึ่งก็คือโมเลกุลอากาศ เป็นล้านล้านๆคน แต่ละคนเนี่ยซนมากอยู่ไม่สุขเลย มีพลังงานล้นเหลือ นั่นคือพลังงานจลน์ วิ่งชนกันไปมามั่วไปหมด ทีนี้สนามเด็กเล่นแห่งนี้มีรั้วที่สูงและแข็งแรงมากๆกั้นอยู่รอบด้าน ซึ่งรั้วนี้ก็คือแรงโน้มถ่วงที่ผิวโลกนั่นเองครับ หน้าที่ของมันคือพยายามจะกักเด็กทุกคนไว้ไม่ให้ออกไปไหนคำถามคือทำไมเด็กๆถึงไม่ไปนอนกองรวมกันอยู่หน้าประตูทางออกล่ะทำไมยังวิ่งเล่นลอยไปลอยมาได้คำตอบก็คือ เพราะเด็กมันเยอะเกินไปครับ มันคือฝูงชนที่วุ่นวาย เด็กคนหนึ่งที่พยายามจะหยุดนิ่ง ก็จะถูกเด็กอีก100คนวิ่งมาชน แล้วก็ดันให้ลอยขึ้นไปทางอื่นทันที การชนกันไปมาอย่างบ้าคลั่งของเด็กๆ นับล้านคนนี้เอง ที่สร้างเป็นแรงดันหรือ pressure มหาศาลขึ้นมา ดังนั้นที่ผิวโลก อากาศลอยฟุ้งได้ ไม่ใช่เพราะเด็กคนหนึ่งแข็งแรงกว่ารั้วนะครับ แต่เป็นเพราะพลังทีมของเด็กทั้งสนามที่ช่วยกันดันไปดันมา จนไม่มีใครได้หยุดนิ่ง หรือตกลงไปกองกับพื้นเลย สมรภูมิที่ 2 รั้วเตี้ยที่ขอบสนาม แต่พอเราลอยสูงขึ้นไป ไปจนถึงขอบสุดของสนามเด็กเล่น สถานการณ์มันเปลี่ยนไปเลยครับ ตรงนั้นเด็กๆหายไปเกือบหมดแล้วครับ มันไม่มีฝูงชนวุ่นวายอีกต่อไป มีแค่เด็กซนบางคนที่บังเอิญวิ่งหลงมาไกลจากเพื่อนๆเท่านั้น และที่สำคัญ รั้ว แรงโน้มถ่วง ณ จุดนี้มันก็เตี้ยมาก ที่นี่แหละครับคือการต่อสู้ที่แท้จริง มันไม่ใช่พลังทีมอีกต่อไป มันคือการดวลเดี่ยวระหว่าง พลังวิ่ง คือความเร็วของเด็กคนนั้นคนเดียว กับรั้วเตี้ยๆที่ยังขวางอยู่ ถึงแม้รั้วมันจะเตี้ยมาก แต่ถ้าเด็กคนนั้นแค่กระโดดหยองๆด้วยความเร็วปกติ เขาก็จะตกลงมาในสนามเหมือนเดิมอยู่ดี เพราะรั้วมันยังกั้นอยู่ การจะหนีออกจากสนามไปให้ได้ตลอดกาล เขาไม่สามารถพึ่งพาพลังดันจากเพื่อนๆที่ไม่มีอยู่ตรงนั้นได้อีกแล้ว เขาต้องใช้พลังของตัวเองล้วนๆ เขาต้องเร่งสปีด วิ่งให้เร็วที่สุดในชีวิต เพื่อสร้างความเร็วให้มากพอที่จะกระโดดเพียงครั้งเดียว ให้ข้ามรั้วเตี้ยๆ แต่ก็ยังเป็นอุปสรรคสุดท้ายนี้ไปได้ตลอดกาล แล้วเด็กซนผู้โดดเดี่ยวคนนั้นต้องวิ่งให้เร็วแค่ไหนกันล่ะ เร็วแค่ไหนถึงจะกระโดดข้ามรั้วสุดท้ายของแรงโน้มถ่วงไปได้ตลอดกาล นี่แหละครับ คือสิ่งที่เราจะไปค้นหาคำตอบกันใน part ต่อไป เรื่องราวของความเร็วหลุดพ้นครับผม
มาต่อกันเลยนะครับ ใน part ที่แล้วเราทิ้งท้ายกันไว้ว่า พี่แรงโน้มถ่วงเนี่ย แกสร้างรั้วที่มองไม่เห็นกักอากาศเอาไว้ไม่ให้หนีไปไหนใช่ไหมครับ แต่รั้วนี้มันไม่ได้สูงเท่ากันทุกที่ ยิ่งห่างจากโลก รั้วมันก็ยิ่งเตี้ยลงลง แล้วคำถามคือมันต้องใช้พลังงานแค่ไหน ถึงจะกระโดดข้ามรั้วที่เตี้ยที่สุดจงขอบบรรยากาศออกไปได้ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงสิ่งที่เรียกว่า ความเร็วหลุดพ้น หรือ escape velocity ครับผม ชื่ออย่างเท่เลยใช่ไหมครับ ความเร็วหลุดพ้นเนี่ย มันคือความเร็วขั้นต่ำที่วัตถุใด ๆ ก็ตาม ต้องทำให้ได้ เพื่อที่จะกระชากตัวเองให้หลุดจากแรงโน้มถ่วงของดาวดวงนั้นไปตลอดกาลแบบว่าไปแล้วไปลับไม่กลับมาอีกเลย นึกภาพง่ายๆ เหมือนเราโยนลูกบอลขึ้นฟ้า ถ้าเราโยนเบาๆ มันก็ลอยขึ้นไปแป๊บหนึ่งแล้วมันก็ตกลงมา ถ้าเราเป็นนักเบสบอลขว้างสุดแรง มันก็อาจจะลอยสูงขึ้นไปเป็น100 เมตร และสุดท้ายมันก็ตกลงมาอยู่ดีใช่ไหมครับคำถามคือเราต้องขว้างลูกบอลลูกนั้นให้เร็วแค่ไหน เร็วขนาดไหนมันถึงจะไม่ตกลงมาอีกเลย นักวิทยาศาสตร์เขาคำนวณมาให้แล้วครับสำหรับโลกของเราที่ผิวโลกเนี่ย คุณต้องขว้างลูกบอลลูกนั้นด้วยความเร็วเริ่มต้นอย่างน้อย 11.2 กิโลเมตรต่อวินาที ฟังไม่ผิดครับ 11.2 กิโลเมตรภายใน 1 วินาที พูดให้เห็นภาพคือ ความเร็วระดับที่เดินทางจากกรุงเทพไปถึงชลบุรีได้ ในเวลาไม่ถึง 10 วินาที หรือถ้าเอาไปวิ่งรอบโลก ก็ใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นเอง จรวดที่เราส่งไปดาวอังคารไปดวงจันทร์ก็ต้องทำความเร็วให้ได้ระดับนี้แหละครับ ถึงจะหนีออกจากโลกเราได้ ทีนี้จุดที่มันจะทำให้หลายคนสตันไป 3 วิก็คือ แล้วโมเลกุลอากาศตัวเล็กๆ จิ๋วๆเนี่ยนะ มันต้องใช้ความเร็วระดับเดียวกับจรวดเลยเหรอ ถึงจะหนีออกไปได้ มันตัวเล็กนิดเดียว แรงโน้มถ่วงน่าจะดึงมันไว้น้อยกว่าไม่ใช่เหรอ คำตอบที่จะทำให้คุณต้องร้องว้าวก็คือ ใช่ครับ โมเลกุลอากาศต้องใช้ความเร็วหลุดพ้นเท่ากับจรวดเป๊ะๆเลย เพราะว่าไอ้เจ้าความเร็วหลุดพ้นเนี่ย มันไม่สนใจเลยครับว่าวัตถุที่จะหนีออกไปเนี่ย มันจะใหญ่เท่าตึก หรือเล็กเท่าอะตอม มันขึ้นอยู่กับมวลและรัศมีของดาวเคราะห์ที่เราจะหนีต่างหาก เหมือนการทดลองในห้องสุญญากาศเนี่ยครับ ที่เขาปล่อยขนนกกับลูกโบว์ลิ่งลงมาพร้อมกัน มันก็ตกถึงพื้นพร้อมกันเป๊ะๆ เพราะว่าอัตราเร่งของแรงโน้มถ่วงมันมีผลต่อทุกอย่างเข้ากัน การหนีออกจากแรงโน้มถ่วงก็ใช้หลักการเดียวกันเลย เจ๋งปะล่ะ ดังนั้นอุปสรรคด่านแรกของโมเลกุลอากาศที่อยากจะหนีออกจากโลกก็คือ มันต้องเร่งสปีดตัวเองให้ได้ถึง 11,200 เมตรต่อวินาที แล้วคำถามต่อมาคือ แล้วปกติพี่แกวิ่งเร็วกันคันเท่าไหร่ล่ะ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยโมเลกุลอากาศในอุณหภูมิห้อง วิ่งด้วยความเร็วประมาณ 500 เมตรต่อวินาทีครับ ใช่ครับ 500 เทียบกับ 11,200 ที่เป็นเป้าหมาย โอ้โห มันเหมือนเราขับอีโคคาร์แล้วฝันอยากจะไปให้เร็วเท่ากระจวดอวกาศเลยนะ มันดูเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับ แต่ไอ้คำว่าเฉลี่ยนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญ ในฝูงชนมีคนเดินช้า มีคนเดินเร็ว และก็ต้องมีคนที่วิ่งเร็วปรี๊ดปรี๊ดปรี๊ดอยู่บ้าง ในกลุ่มโมเลกุลอากาศนับล้านล้านตัว มันก็ต้องมีตัวที่วิ่งเร็วกว่าค่าเฉลี่ยมากๆอยู่เหมือนกัน แล้วไอ้โมเลกุลตัวที่วิ่งเร็วเป็นพิเศษนี่แหละครับ คือผู้ที่มีโอกาสจะได้หลุดพ้นออกไป แต่มันจะไปหลุดพ้นกันที่ไหนล่ะ ที่ผิวโลกที่อากาศหนาแน่นแบบนี้ วิ่งไปไม่ทันไรก็ชนกับเพื่อนละ ช้าลงอีก มันต้องไปหาที่โล่งๆวิ่ง ซึ่งที่โล่งที่ว่านั้นก็คือ ขอบสุดของชั้นบรรยากาศนั่นเองครับผม แต่ไอ้ขอบที่ว่าเนี่ย หน้าตาจริง ๆ ของมันเป็นยังไงกันแน่ มันมีเส้นแบ่งชัดเจนเลยหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปดูกันใน part ต่อไปนะครับ
โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วว่าการจะหนีออกจากโลกได้เนี่ย มันต้องทำความเร็วให้ได้ระดับประการเลย แล้วไอ้จุดที่จะใช้หนีเนี่ย มันก็ควรจะเป็นที่ขอบสุดของชั้นบรรยากาศ ที่ที่แรงโน้มถ่วงอ่อนแอที่สุด ที่ที่เราเปรียบเปรยกันว่ารั้วที่เตี้ยที่สุดของสนามเด็กเล่น ทีนี้เรามาตอบคำถามที่หลายคนคาใจกันตั้งแต่ต้นเลย ไอ้ขอบบรรยากาศที่ว่าเนี่ย มันมีจริงไหม มันเหมือนขอบแก้วสโนว์โกลบ หรือเหมือนกำแพงล่องหนหรือเปล่า คำตอบก็คือ ไม่มีครับ ไม่มีกำแพง ไม่มีขอบแก้ว ไม่มีเส้นแบ่งอะไรที่ชัดเจนทั้งนั้น ขอบของชั้นบรรยากาศ มันคือการจางหายไปอย่างช้าๆครับ นึกภาพเหมือนเราหยดสีน้ำเงินลงไปในแก้วน้ำใส ไกลๆจุดที่หยดสีก็จะเข้มสุดๆ แต่ยิ่งห่างออกไป สีมันก็จะยิ่งจางลงจางลงจางลง จนในที่สุดเราก็แยกไม่ออกแล้ว ว่าตรงไหนคือขอบของสี เพราะมันกลืนไปกับน้ำใสหมดแล้ว ชั้นบรรยากาศของโลกก็เป็นแบบนั้นแหละครับ มันค่อยๆ เบาบางลงเรื่อยๆ จนจางหายไปในความว่างเปล่าของอวกาศ แต่ในเมื่อมันไม่มีขอบเขตชัดเจน แล้วที่นักวิทยาศาสตร์เขาพูดกันว่า เส้นแบ่งเขตอวกาศล่ะ มันคืออะไร อ๋อ อันนั้นเขามีไว้เพื่อความสะดวกครับ เป็นเส้นที่มนุษย์เราขีดขึ้นมาเองในอากาศเฉยๆ เส้นที่ดังที่สุดเรียกว่า เส้นคามันไลน์ครับผม อยู่ที่ความสูง 100 กิโลเมตรจากพื้นโลก ที่เขาเอาตรงนี้เป็นเกณฑ์ก็เพราะว่า มันเป็นความสูงที่อากาศเบาบางมากซะจนปีกของเครื่องบินธรรมดาเนี่ย มันสร้างแรงยกไม่ไหวแล้ว พูดง่ายๆ คือบินแบบเครื่องบินไม่ได้แล้ว ต้องใช้จรวดที่ใช้แรงขับดันพุ่งขึ้นไปแทน เขาเลยถือว่าใครก็ตามที่ผ่านเส้นนี้ขึ้นไปได้ ก็จะได้รับตำแหน่งนักบินอวกาศไปครองนั่นเอง แต่เหนือเส้นคามันขึ้นไป มันก็ยังไม่ใช่อวกาศที่ว่างเปล่าจริง ๆ นะครับ มันยังคงมีโมเลกุลอากาศหลงเหลืออยู่อย่างเบาบางมาก ๆ ในชั้นบรรยากาศสุดท้ายของเราที่ชื่อว่า Exosphere ชั้น Exosphere นี่แหละครับ คือห้องรับรองผู้โดยสารขาออกของโลกเราอย่างแท้จริง มันเริ่มต้นที่ความสูงประมาณ 500 ถึง 700 กิโลเมตร แล้วก็จางออกไปอีกพันๆกิโลเมตรเลยครับ ที่ชั้นนี้อากาศมันเบาบางซะจนโมเลกุลแต่ละตัวเนี่ย อยู่ห่างกันเป็นกิโลกิโลเลยครับ มันสามารถเดินทางเป็นเส้นตรงได้ไกลมากๆ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะไปชนกับใคร และที่นี่เอง ที่ที่รั้วที่แรงโน้มถ่วงเตี้ยที่สุด ที่ที่มีเพื่อนมาคอยขวางทาง คือเวทีแจ้งเกิดของเหล่าโมเลกุลนักซิ่งของเราครับ ถ้ามีโมเลกุลตัวไหนที่บังเอิญเป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่มีความเร็วสูงกว่าค่าเฉลี่ยมากๆ และบังเอิญพุ่งไปในทิศทางที่ถูกต้องคือ พุ่งออกจากโลกชะแวบ มันก็จะสามารถทำความเร็วได้ทะลุความเร็วหลุดพ้น ณ จุดนั้น ซึ่งจะต่ำกว่า 11.2 กิโลเมตรต่อวินาทีนิดหน่อย เพราะอยู่สูงขึ้นมาแล้ว แล้วก็ bye bye โลก หลุดลอยออกไปในอวกาศได้สำเร็จ ปรากฏการณ์นี้แหละครับ ที่เราเรียกว่า การหลุดพ้นของบรรยากาศ หรือ atmospheric escape มันคือการที่โลกเรารั่วอยู่ตลอดเวลานั่นเอง พอฟังถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะเริ่มใจคอไม่ดี อ้าว ถ้างั้นโลกก็มีอากาศรั่วอยู่ตลอดเวลานะสิ แล้วแบบนี้อีกหน่อยอากาศจะไม่หมดโลกเหรอ นั่นเป็นคำถามที่เฉียบมากครับ เพราะถ้ามันรั่วง่ายขนาดนั้นจริง ป่านนี้เราคงไม่มีอากาศหายใจกันแล้ว ความจริงคือมันมีอุปสรรคอีกหลายด่าน ที่ทำให้การหนีออกจากโลกเนี่ย มันยากเย็นแสนเข็ญกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับผม
มาต่อกันเลยนะครับผม หลังจากที่เราได้ค้นพบความจริงอันน่าตกใจ ว่าชั้นบรรยากาศของโลกเรานั้นมีรูรั่ว และมีโมเลกุลอากาศหนีออกไปในอวกาศได้ตลอดเวลา คำถามที่ตามมาทันทีก็คือ แล้วทำไมมันไม่รั่วออกไปจนหมดล่ะ นั่นก็เพราะว่าการที่โมเลกุลอากาศหนึ่งตัวจะหนีรอดออกไปได้เนี่ย มันเหมือนกับการเล่นเกมฝ่าด่านสุดโหด3ด่านเลยครับ ใครผ่านไม่ได้ก็กลับไปวิ่งเล่นในโลกต่อเหมือนเดิม ด่านที่ 1 ด่านจับสลากความเร็ว อย่างที่บอกไปครับ ว่าโมเลกุลส่วนใหญ่มันวิ่งเร็วไม่พอ มีแค่ส่วนน้อยมากๆที่มีความเร็วสูงพอจะหลุดพ้นได้ โอกาสที่โมเลกุลหนึ่งตัวจะวิ่งเร็วขนาดนั้นเนี่ยมันน้อยยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งซะอีก ดังนั้นในแต่ละวินาทีมีโมเลกุลที่มีคุณสมบัติพร้อมจะหนีเนี่ยน้อยมากๆครับ ด่านที่ 2 ด่านชั่งน้ำหนัก ด่านนี้สำคัญมากครับ ในทางฟิสิกส์เนี่ยที่อุณหภูมิเท่ากัน โมเลกุลที่เบาจะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าโมเลกุลที่หนักครับผม แล้วอากาศที่เราหายใจกันอยู่ทุกวันนี้ 99% คืออะไรครับ คือไนโตรเจนกับออกซิเจน ซึ่งในวงการโมเลกุลแล้วเนี่ยสองตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ ตัวหนักเคลื่อนไหวอุ้ยอ้ายครับ โอกาสที่พี่เบิ้มสองคนนี้จะฟิตร่างกายวิ่งเร็วทะลุนรกได้เนี่ย แทบจะเป็นศูนย์เลย แล้วใครล่ะที่หนีออกไปได้ ก็คือพวกแก๊สที่เบาที่สุดในจักรวาลอย่างไฮโดรเจนกับฮีเลียมไงครับสองตัวนี้มันเบาเหมือนปุยนุ่นเลย โดนพลังงานนิดหน่อยก็วิ่งฉิวแล้ว ดังนั้นแก๊สที่รั่วไหลออกจากโลกเราไปส่วนใหญ่ก็คือ2ตัวนี้แหละครับ ซึ่งในบรรยากาศเราก็มีน้อยมากๆอยู่แล้ว สบายใจได้ครับว่าพี่เบิ้มไนโตรเจนกับออกซิเจนยังอยู่กับเราไปอีกนาน และด่านสุดท้าย ด่านบอสใหญ่ ด่านเกราะป้องกันที่มองไม่เห็น เรื่องของเรื่องคือในอวกาศมันไม่ได้มีแต่ความว่างเปล่าครับ แต่มันมีลมสุริยะ หรือที่เรียกกันว่า solar wind ที่เป็นกระแสของอนุภาคพลังงานสูง พุ่งออกมาจากดวงอาทิตย์ตลอดเวลาเหมือนพายุเลยครับ ไอ้เจ้าลมสุริยะเนี่ยมันพลังทำลายล้างสูงมาก มันสามารถเป่าหรือขูดเอาชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ให้หลุดออกไปได้เลยนะครับ แล้วโลกเรารอดมาได้ยังไง
เพราะโลกเรามีเกราะพลังครับ แก่นโลกที่เป็นเหล็กหลอมเหลวหมุนวนอยู่ตลอดเวลา ได้สร้างสิ่งที่เรียกว่า สนามแม่เหล็กโลก หรือแมกเนโตสเฟียร์ขึ้นมาเป็นโดมพลังงานขนาดยักษ์ที่มองไม่เห็น คอยปกป้องโลกเราเอาไว้ พอพายุสุริยะพัดมาเจอปุ๊บ ก็จะถูกสนามแม่เหล็กเบี่ยงเส้นทางออกไป ไม่ให้มาปะทะกับบรรยากาศของเราโดยตรง เหมือนมีร่มกันแดดกันฝนไซส์ดาวเคราะห์เลยครับ ถ้าอยากรู้ว่าถ้าไม่มีเกราะนี้จะเกิดอะไรขึ้น ก็ดูดาวอังคารเป็นตัวอย่างได้เลยครับ ในอดีตหลายพันล้านปีก่อน ดาวอังคารเคยมีบรรยากาศหนาแน่นกว่านี้ มีน้ำ มีทะเล แต่แล้ววันหนึ่ง แก่นกลางของมันก็เย็นตัวลง สนามแม่เหล็กก็หายไป เท่านั้นแหละครับ โดนลมสุริยะเป่าเอา เป่าเอา จนบรรยากาศสึกกร่อนหายไปเกือบหมด เหลือเบาบางอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้ น่าเศร้าใช่ไหมครับ ดังนั้นการที่โลกเรายังคงมีอากาศให้หายใจ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะครับ มันคือผลลัพธ์ของการมีปัจจัยที่เหมาะสมทั้ง 3 ด่านนี้ครบถ้วน แล้วดาวเคราะห์ดวงอื่นล่ะ ทำไมบางดวงกลายเป็นดาวแก๊สยักษ์ บางดวงกลายเป็นดาวนรกโลกันทาน เดี๋ยว part สุดท้ายเราจะไปทัวร์ดูบรรยากาศของดาวเพื่อนบ้านเรากันครับ มาต่อกันเลยนะครับ ตลอด 4 part ที่ผ่านมา เราได้รู้แล้วว่าการที่ดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง จะมีชั้นบรรยากาศที่สมบูรณ์แบบเหมือนโลกเราได้เนี่ย มันต้องมีคุณสมบัติครบเครื่องขนาดไหน ทั้งมวลที่มากพอจะสร้างแรงโน้มถ่วงแข็งแกร่ง อุณหภูมิที่พอเหมาะ ไม่ร้อนไม่หนาวเกินไป มีสนามแม่เหล็กเป็นเกราะป้องกัน และมีส่วนประกอบของแก๊สที่หนักพอจะไม่หนีไปไหนง่าย ๆ ใน part สุดท้ายนี้ เราจะเอาความรู้ทั้งหมดนี้ไปใช้ทัวร์ระบบสุริยะกันครับ ไปดูกันว่าทำไมดาวเพื่อนบ้านเรา ถึงมีบรรยากาศที่แตกต่างจากเราอย่างสุดขั้ว สถานีแรก ดาวพุธและดวงจันทร์สองดวงนี้เหมือนกันเลยครับ คือแทบจะไม่มีชั้นบรรยากาศเลย เพราะอะไร ง่ายเลยครับ ตัวเล็กเกินไป มวลน้อย แรงโน้มถ่วงก็น้อยนิดเดียว แถมดาวพุธยังอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มาก โดนทั้งความร้อนทั้งลมสุริยะอัดเข้าไปเต็มๆ ต่อให้เคยมีบรรยากาศมาก่อน ก็โดนเป่ากระเจิงหายไปหมดในยุคแรก ๆ แล้วครับ สถานีต่อไป ดาวศุกร์นรกโลกทัณฑ์ข้างบ้าน ดาวศุกร์เนี่ยขนาดกับมวลใกล้เคียงกับโลกเรามากเลยนะครับ น่าจะมีบรรยากาศดีๆเหมือนกันสิ ผิดถนัดเลยครับ บรรยากาศของดาวศุกร์หนาทึบกว่าโลกเราเกือบ 100 เท่า แล้ว 96%เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้เกิด Pa-kodkarn เรือนกระจกขั้นสุดยอด พื้นผิวร้อนกว่า 460 องศาเซลเซียส ร้อนพอที่หลอมตะกั่วได้สบายๆ สาเหตุก็คาดว่า เพราะในอดีตมันมีภูเขาไฟระเบิดมหาศาล ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาไม่หยุด แล้วไม่มีมหาสมุทรหรือกระบวนการทางธรณีวิทยา มาช่วยดูดซับกลับไปเหมือนโลกเรา เลยกลายเป็นเตาอบขนาดยักษ์ไปเลย สถานีที่ 3 ดาวอังคาร อดีตที่น่าเสียดาย อย่างที่เล่าไปใน part ที่แล้วครับ ดาวอังคารมีทุกอย่างเกือบจะดีแล้ว แต่ดันแพ้ภัยตัวเองที่แก่นกลางเย็นตัวลงทำให้สนามแม่เหล็กหายไป เลยกลายเป็นดาวเคราะห์ที่ไร้เกราะป้องกัน ถูกลมสุริยะขโมยบรรยากาศไปจนเหลือแค่ 1%ของโลกเราเท่านั้นเอง สถานีสุดท้าย พี่ใหญ่แห่งระบบสุริยะ ดาวพฤหัสและดาวเสาร์สองดวงนี้คือขั้วตรงข้ามของดาวพุธเลยครับ ด้วยมวลที่มหาศาล แรงโน้มถ่วงของพวกมันก็เลยแข็งแกร่งสุดๆ แข็งแกร่งขนาดที่ว่าสามารถดูดจับแก๊สที่เบาที่สุดอย่างไฮโดรเจน กับฮีเลียมเอาไว้ได้สบายๆ ซึ่งเป็นแก๊สที่มีมากที่สุดในเอกภพ บรรยากาศของพวกมันจึงหนาทึบ และประกอบไปด้วยแก๊สสองชนิดนี้เป็นหลัก พวกมันคือดาวแก๊สยักษ์ของแท้จริงเลยครับ พอเรามองภาพรวมแบบนี้แล้ว เราจะเห็นเลยใช่ไหมครับว่าโลกของเราเนี่ยมันพิเศษขนาดไหน โลกเราไม่ได้อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์เกินไปจนร้อนระอุ แล้วก็ไม่ได้ไกลเกินไปจนหนาวเหน็บ โลกเรามีมวลมากพอที่จะดึงดูดอากาศที่เราต้องการไว้ได้ แต่ก็ไม่มากเกินไปจนกลายเป็นดาวแก๊สยักษ์ไป และที่สำคัญที่สุด โลกเรายังมีหัวใจที่ร้อนแรง นั่นก็คือแก่นโลกที่ยังคงสร้างสนามแม่เหล็กเป็นเกราะป้องกันพวกเราจากพายุในอวกาศอยู่ อากาศที่เราหายใจเข้าไปในทุกวันนี้ มันไม่ใช่ของฟรีที่เกิดขึ้นมาง่าย ๆ เลยนะครับ แต่มันคือผลลัพธ์ของความสมดุลอันน่าทึ่งของจักรวาล ที่เกิดขึ้นในตำแหน่งที่พอเหมาะพอเจาะอย่างไม่น่าเชื่อ ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณเงยหน้ามองท้องฟ้า ลองนึกถึงการต่อสู้ในระดับโมเลกุลที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา นึกถึงเกราะป้องกันที่มองไม่เห็นที่กำลังปกป้องคุณอยู่ และนึกถึงความโชคดีที่เราได้เกิดมาบนดาวเคราะห์ดวงนี้ โลกที่มีชั้นบรรยากาศอันแสนวิเศษครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของพอดแคสต์ Pa-kodkarn ในซีรีส์ชุดนี้ครับผม หวังว่าทุกคนจะได้ทั้งความสนุกและความรู้กลับไปไม่มากก็น้อย ถ้าชอบใจก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่องของเราไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องราวปรากฎการณ์สุดว้าวในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ ผมและทีมงานช่อง Pa-kodkarn ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ